เห็นกระแสในโซเชียลดังมากเกี่ยวกับกินปลาดองเค็มนะคะ ดองเกลือวันนี้เราจะมาที่บอสตันซูเปอร์มาร์เก็ตกัน เราจะพามาดู เขาเรียกว่าปลาดองเกลือของรัสเซียจ้าของแท้ ปะ ถึงแล้วทุกคนนี่แตนแดง ปลาดองเกลือของรัสเซีย น่าจะเห็นปะ มีเยอะมากทุกคนอยากจะกินแบบไหนล่ะ มีทุกยี่ห้อจ้า มีหมดจ้า เดี๋ยวเราจะมาเลือกดูกัน ว่าเราอยากจะกินดองแบบไหน แบบนี้ก็น่ากินนะ กระปุกเล็กกระปุกน้อยกระปุกใหญ่มีหมดนะคะทุกคน แล้วก็น่าทานด้วยอ่ะ ดูสิ มันเยอะมากดูสิ แถบนี้หมดเลย ข้างล่างก็มีตัวใหญ่เลย มันก็มีอีก มันละลานตามากจนเราเลือกไม่ถูกนะคะ เราจะกินแบบไหนดี แบบนี้ก็มีนะคะ หรือจะเป็นแบบนี้ก็มีกระปุกใหญ่เลย ดองแบบอันนี้ก็มีนะคะ หนูเพิ่งจะหัดทำคลิปนะคะ อาจจะกล้องแบบไม่มือไม่ค่อยตรงบ้างขอโทษด้วยนะคะ แบบนี้ก็มีค่ะ แบบนี้ก็มีค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นกระเทียมดองและผักดองค่ะ แซ่บมาก ยังไม่รู้เราจะซื้อผักอะไรไปแก้มกับปลาดองเกลือนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะซื้อผักอะไรดี มันเยอะจนลานตาจนเราเลือกไม่ถูกอะ มาแล้วเรียบร้อยปลาไข่ปลาคาเวียร์ ของกับนี่เลย ปลาดองเกลือของแท้นะคะ นี่ ปลาดองเกลือของแท้จากรัสเซีย แล้วก็นี่เลยเครื่องเคียงดอง และก็พริกเตรียมตัวไปกินกันเลยจ้า อันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ร้อยค่ะ แตนแตนแตนน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา พี่น้องไข่ปลาคาเวียร์กับปลา ดองเกลือรัสเซียจ้ามื้อนี้ มาค่ะทุกคนไข่ปลา คาเวียร์แล้วก็ปลารัสเซียดองเกลือ นี่ นี่เลยช่ำๆดูสิว่าหน้าตาจะเป็นเช่นไร กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ลองกินแบบนี้ แบบสเต็ปมูมามก็ได้นะ น้ำจิ้มฉ่ำมาก ขออันนี้ก่อน อือหือ ฉ่ำนะ